สวัสดีครับ มาพบการทำงานของฮิตาชิ 120-3 เก่านอกนะครับ ดูการขุดหลุมร่องเหมือง เป็นการขุดหลุมร่องสวน ดูการทำงานครับ นี่เครื่องคอมมอน ดูเจอดินโคลนนี่สไลด์เลย สไลด์ตามลื่นเป็นสเก็ตเลย ดูปุกกีตรงโก๊กกีกระเบน โอ้ดินเป็นอันนี้หมดเลย นี่เป็นดินลูกรังเลย ดินนา เจอแต่ดินลูกรัง ดูดิน ขุดเจอแต่หนาม ความลึกของบ่อนี้อยู่ประมาณ1.60 เมตรที่แมคโครตักความลึกของร่องสวน แถวเพชรบุรี ดูการทำงานของฮิตาชิ 120-3 เก่านอกญี่ปุ่น รถไม่มีควันเลย ควันต้องควันเลย เจอแต่ แมคโครยังบอกว่าเจอลูกรังขุดแย่อยู่เลย รอบนี้ขุดจริง แหมขึ้นไม่ได้เนี่ย ดูการทำงาน เดี๋ยวนี้เป็นระบบใหม่ของมันเร็ว เร็วเร็วด้วยไม่มีฟันด้วย โหลดก็ไม่ค่อยเยอะ แปลว่าเซตระบบดีจริงฮิตาชิตัวนี้ ช่างทำมาดี ดูการตัดมุม ดูการตัดของ มือตักทาง นครปฐมแถวบางเลน อาจารย์สั้น ฝีมือจริง ฝีมือต้องย้อยเข่าเห็นว่าจะไปทำงานอยู่แถว มหาชัยนะเห็นพี่เขาว่าจะไปงานต่อไปเสร็จเนี่ยนี่ แกว่าดินลูกรังนี่ปลูกทุเรียนได้จริงไหมผมก็ไม่รู้นะเป็นดินนา ขุดไปเจอลูกรังขึ้นมาวิวสวยอยู่เหมือนกัน ใครรู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ส่วนมากของเพชรบุรีจะเป็นแนวคล้ายๆให้รถซาเล้งวิ่งได้ เพราะว่าถ้าปลูกมากกว่านั้นคือยังไงจะบอกว่า คนแถวนี้คือ ไม่นิยมแบก แต่เป็นนิยม เข็นมากกว่ามันใกล้แล้วสบายกว่า ไม่มีฟันตักนิ่มคันนี้ แกรับงานเยอะช่วงนี้แกวิ่งไม่ทันเลยเจ้าเนี้ย สนใจติดต่อได้เลยนะครับเมื่อกี้ตามเบอร์ เอาได้เลยอยู่ติดหลังแมคโครอ่ะ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับมือใหม่หัดทำ ตรงไหนไม่ดีก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ โคตรดีเลยระบบฟันไม่มีเลย ระบบนิ่มอะไรนิ่มดูฝีมือการขุดเขาด้วย อย่างสุดฝีมือการขุด โอ้โห ฝีมือจริง เยี่ยมเลยพี่ เยี่ยมเลย เก่าจัด เก็บขอบเก็บอะไรให้เก๊อะ ว่าฝีมือจริง แกบอกว่าจะทำนาเป็นทำหน้าอย่างเงี้ย มันยังไงอะ เนี่ยครับ เบอร์อยู่งั้น เบอร์อยู่งั้น ครับ เบอร์นี่เบอร์ ติดต่อได้เลยนะครับ ดูการทำงานนะครับเนี่ย ดูการทำงานของฮิตาชิ 120-3 เก่านอก ญี่ปุ่น แท้ ฟันไม่มี เครื่องแรงจัด นี่คือวิธีตัดของเขา แน่นอนมากเลยอะ โอ้โห ดูความแน่นอนของเขา เจาะเขา เขาจะล็อกหน้าแท็ก หลักสูตรการล็อกหน้าแท็กเขา ไม่ให้มันสไลด์ แน่นอนมากเลยอะ เนี่ย กันทราย กันทราย หน้าเห็นไหม กันทรายเขาแน่นอน ระบบกันทรายมันลื่น เอามันมาทำเป็นเบรก แน่นอนอะ แน่นอน แน่นอน ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ